สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Chonnikan Phuritat นะคะ ชื่อเล่นชื่ออิง อยู่ม หกทับสิบ เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ไม่ทราบว่าเวลาว่างๆน้องอิงชอบทำอะไรคะ
ชอบมาเล่นเครื่องเล่นที่สนามเด็กเล่นค่ะ
อ๋อ ชอบเล่นเครื่องเล่นอะไรมากที่สุดคะ
อิงชอบเล่นสไลเดอร์มากที่สุดค่ะ
กีฬาที่ชอบคืออะไรคะ
กีฬาที่ชอบของอิงก็คือชอบไปตีแบดค่ะ ตอนเย็นๆ
Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made
อาหารที่ชอบของ อิงนะคะ อิงชอบกินไก่ทอดค่ะ
for two?
ค่ะ
Yeah, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in our time that you wasted, all of our bridges burned down. I've wasted.